กาญจนบุรี นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่กาญจน์ หน่วยงานต่างๆ เร่งปัดกวาดบ้านกันยกใหญ่ ส่วนนายอำเภอสังขละบุรี จัดการประชุมหารือเรื่อง กลิ่นเหม็นยางพาราส่งข้ามชายแดน Transit ที่สร้างความเดือดร้อนให้พ่อค้าแม่ค้า ประชาชน และนักท่องเที่ยวบริเวณชายแดนด่านเจดีย์สามองค์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ ห้องประชุมราชสีห์ ที่ว่าการอำเภอสังขละบุรี ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายสุทธิพร ศิวเวทพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี ได้มอบหมายให้นายณัชพัฒน์ งามศิริโรจน์ ปลัดอำเภองานศูนย์ดำรงธรรม พร้อมด้วยพันเอกสุรเดช เมฆนุวงศ์ รองผบฉก.ลาดหญ้า นายพงศ์สันต์ แสงมาก รักษาการการยางแห่งประเทศไทย จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าด่านตรวจพืชและสัตว์ หัวหน้าฝ่ายบริการกรมศุลกากร และผู้ประกอบการยางพาราที่นำเข้ายางพาราข้ามเขตแดน Transit ร่วมประชุมหารือบันทึกข้อตกลง เนื่องจากที่ผ่านมาได้มีผู้ประกอบการค้าบริเวณชายแดนด่านเจดีย์สามองค์ ร้องเรียนกับสื่อมวลชน และศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสังขละบุรี ว่าได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นเหม็นจากน้ำยางพาราที่นำเข้ามาจากประเทศเมียนมา และขนมาถ่ายบริเวณจุดผ่อนปลนทางการค้า ด่านพระเจดีย์สามองค์ บริเวณลานจอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวหน้าที่ทำการ ชุดชปกร บ้านพระเจดีย์สามองค์ ของหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ มาตลอดช่วงฤดูฝนที่ผ่านมา โดยน้ำยางไหลออกจากรถบรรทุกพ่วง ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณหมู่บ้าน นอกจากนั้น รถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ผ่านเข้าออกพื้นที่ ส่งผลให้พื้นดินที่เป็นลานจอดรถเป็นหลุมเป็นบ่อ และมีกลิ่นปัสสาวะจากคนงานขนถ่ายยางพารา จนกลายเป็นข่าวดังที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสื่อโซเชียล เนื่องจากในอดีตด่านเจดีย์สามองค์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรี โดยในที่ประชุมวันนี้ได้ขอสรุปร่วมกัน และได้ทำบันทึกข้อตกลง การขนถ่ายยางพาราส่งข้ามเขตแดน Transit มีด้วยกัน เจ็ด ข้อ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้ผู้ประกอบการขนถ่ายยางพาราได้เฉพาะไม่ต่ำกว่า สี่ ชั้นขึ้นไป หรือยางเคารพแห้ง แต่ยางเคารพเปียกห้ามนำเข้าโดยเด็ดขาด สอง รถบรรทุกพ่วงให้ขนถ่ายจุดหน้า บก.ควบคุม ส่วนทหารชุดลาดตระเวน ชก.ลาดหญ้า และให้ขนถ่ายได้รอบละ หก พ่วงเท่านั้น และห้ามจอดรถบรรทุกพ่วงบริเวณด่านพระเจดีย์สามองค์ สาม เอกสารทางศุลกากร และการขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เรียบร้อย ก่อนรถบรรทุกฝั่งประเทศเพื่อนบ้านข้ามเขตแดน หากเอกสารไม่ครบ ห้ามเข้าผ่านแดน สี่ ให้ตั้งกล้องวงจรปิดสถานที่ขนถ่าย ห้า จุดที่จะขนถ่ายยางพารา ผู้ประกอบการเสนอจุด หกพัน ไร่ หก ช่วงการขนส่ง ระหว่างทางอำเภอ ขอความร่วมมือพนักงานขับรถ และผู้ประกอบการ หลบหลีกหรือให้สัญญาณรถเล็กวิ่งไปก่อน หรือช่วงขึ้นเนิน ให้ระมัดระวังรถหลังที่ตามหลังมา และ เจ็ด หากยังพบปัญหาหรือมีเรื่องร้องเรียน ฝ่ายความมั่นคงจะเสนอทางจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อดำเนินการยกเลิกการขนถ่ายสินค้าข้ามแดนต่อไป และทุกฝ่ายได้มีการเซ็นลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน สำหรับปัญหายางเถื่อนทะลักเข้ามาตามแนวชายแดนไทย ทางนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องนี้ ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ต้องเตรียมข้อมูลเพื่อตอบนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ซึ่งข่าวแจ้งว่า นายกรัฐมนตรีจะมีกำหนดการเดินทางลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ภายในต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และจะเดินทางไปดูพื้นที่ติดชายแดนติดกับเพื่อนบ้าน จากการสังเกตการณ์พบว่าหลายหน่วยงานเวลานี้ต่างเร่งเตรียมข้อมูลเพื่อเร่งเก็บทำความสะอาดปัดกวาดบ้านกันยกใหญ่ ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน